ในเมื่อเธอยั่วโมโหฉันมากขนาดนั้น ฉันก็รับคำท้าของเธอ สุดท้ายก็จบลงแบบนี้เพราะไม่มีใครยอมแพ้ ดูเหมือนว่ามาซาสึเกะโดนยั่วโมโหง่ายเลยสินะ แล้วทีนี้ฉันอยากเสนอตัวล้างด้านหลังให้เขานะ ทำไมเธอถึงเล็งจุดอ่อนตั้งแต่แรกเลยล่ะ ทำไมคุณไม่ยอมระมัดระวังเอง นาโอมิ มาซาสึเกะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะทำอะไร ฉันก็จะไม่ละสายตาจากคุณแม้แต่วินาทีเดียว แล้วเธอล่ะ ยูสตาเซีย นี่เธอดูแลเส้นผมของตัวเองก่อนไหม ผมเสียหมดแล้วเนี่ย อย่ามาทำให้ฉันเสียสมาธิด้วยเรื่องแบบนั้นนะ แต่ถึงเปียกมันก็แข็งหมด นี่คือหลักฐานว่าหนังศีรษะของคุณกำลังลอกออก หนังศีรษะไม่รู้ทำไมมันฟังดูไม่สบายใจเลย ฉันใส่ใจดูแลมันมาก มีบางสิ่งบางอย่างในไลฟ์สไตล์ของเธอที่ทำให้เส้นผมของเธอเสียหายใช่ไหม เธอรู้ไหมว่าผมของเธออาจเสียหายได้จากความร้อนที่ถูกแสงแดดเป็นเวลานานเกินไป ฉันเดินไปเดินมาข้างนอกในบางวัน แต่ฉันก็อยู่แต่ในบ้านเพื่อจัดการเอกสารเช่นกัน อาจจะเป็นไปได้ ผีเสื้อไฟเริ่มปรากฏตัวในเขตชานเมืองเมื่อเร็วๆนี้ แปลไม่ออกครับ และฉันก็ช่วยพวกเขาปราบปรามมาหลายครั้งแล้ว นั่นน่าจะเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ หนังศีรษะอ่อนแอต่อความร้อน ไม่ ไม่มีทาง ไม่ต้องกังวล โชคดีที่เสียหายเพียงบางส่วนเท่านั้น ถ้าดูแลดีๆตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็จะกลับมาเป็นปกติ ขอบคุณพระเจ้า แต่ฉันจะดูแลมันอย่างถูกต้องได้ยังไง เธอไม่สามารถตัดผมแล้วทิ้งไว้เฉยๆได้ เธอต้องใช้ทรีทเมนต์พิเศษของฉันกับผมของเธอหลังจากล้างผมทุกวัน คิดว่าจะมีเรื่องแบบนั้นอยู่ซะแล้ว น่าจะมีในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะ ไปดูซิ ขอบคุณ ฉันเป็นหนี้นาย สิ่งนี้มันอยู่ตรงไหนในโลกน่ะ นาโอมิ มาซาสึเกะ ทำไมหาไม่เจอ ฉันหาไม่เจอจริงๆ มันน่าจะหาเจอนะ ฉันหาไม่เจอเลย ลองหาอีกสักครั้งสิ ลองดูอย่างละเอียดทุกชั้นวางสิ เป็นไปได้ไหมว่าจะถูกขโมยไป ฉันไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ออกไปได้ น้ำอุ่นดีจัง มนุษย์ไม่ควรใช้ชีวิตด้วยการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว คุณต้องผ่อนคลายแบบนี้จริงๆ เดาว่านั่นคงไม่ใช่ลักษณะนิสัยของคุณ นาโอมิ มาซาสึเกะ คุณกล้าหลอกฉันเหรอ ให้ตายสิ เธอกลับมาแล้วเหรอเนี่ย การใช้กลอุบายอันแยบยลเช่นนี้ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ตรวจสอบที่มีความสามารถอย่างฉัน มันเป็นเรื่องที่แย่มาก มันชั่วร้ายขนาดที่พระเจ้าออติสยังไม่สามารถมองทะลุมันได้ แต่ฉันไม่ได้ต่อสู้กับพระเจ้านะ เอาละถ้าเธอจะปล่อยฉันออกไปจากสายตาเธอ นั่นคงหมายความว่าฉันชนะ โอเค ฉันจะยอมรับอย่างเป็นทางการ ว่าคุณหลบสายตาผู้ตรวจสอบฉันอย่างชำนาญและปล่อยตัวปล่อยใจไปกับโลลิ ถ้าเธอจะกล่าวหาฉันเรื่องแย่ๆแบบนี้ ฉันคงแพ้ไปแล้ว ฉันไม่อยากขัดจังหวะเพราะพวกคุณกำลังแข่งอยู่ แต่ตอนนี้มันจบแล้วใช่ไหมคะ การพิจารณาเช่นนั้นไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง ขอโทษด้วยค่ะ ฉันสงสัยว่าคุณจะไม่ตามใจตัวเองด้วยสาวโลลิบ้างเหรอ แต่ฉันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ ไม่เป็นไร นอกจากนี้คุณจะหยาบคายกับผู้หญิงคนนี้ได้เท่าไหร่ที่คุณต้องการ มาซาสึเกะ ไอ้โรคจิต พี่สาวก็จะเดือดร้อนนะถ้าทำแบบนั้น นายจับก้นฉันเหรอ ถ้าอยากจะจับก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนสิ โถ่เอ้ย พี่สาวก็อยากโดนจับบ้าง มันเป็นความจริงในชีวิตจริงไหม พวกเธอเป็นบ้าอะไรกัน ในที่สุดเวลาที่จะจับกุมคุณก็มาถึง คิดไม่ถึงแล้วว่าคุณประมาทพอที่จะวางมือบนพวกเขาต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ตามคำพิพากษาของฉัน ยูสเตเซีย ไลเมล แห่งอาณาจักรวอลซัม ฉันจะจับกุมคุณตอนนี้ เดี๋ยวก่อน เจ้านายของฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด ลูเซีย ไม่หรอก บางทีนายท่านอาจเปลี่ยนใจก็แล้วก็ได้ ลูเซีย ไอ้เจ้าลูกแมวนี่ ในกรณีนั้นคงจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต ไอ้เจ้าลูกแมวนี่ เอาเลยค่ะนายท่าน จับตรงไหนก็ได้ตามที่ต้องการค่ะ ใจเย็นก่อนเจ้าเหมียว จับอีกครั้งที ต่อไปเป็นตาฉันบ้าง นาโอมิ มาซาสึเกะ การกระทำอันชั่วร้ายเช่นนี้ต่อไปในขณะที่พูดคุยกับฉัน สมควรได้รับโทษประหารชีวิต ไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันไม่ได้จับเลยตั้งแต่แรก แต่ในกรณีนั้นใครเป็นคนทำผิด ปลาหมึก ไม่ใช่ นั่นราชาปลาหมึกตัวที่สอง นั่นคือสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ซึ่งปกครองทุกมหาสมุทรในโลก เป็นศัตรูคู่อาฆาตของชาวเรือมายาวนาน และเป็นราชาแห่งปลาหมึก มันปรากฏตัวขึ้นจากความมืดมิดของเหวลึก พ่นหมึกใส่มนุษย์แล้ววิ่งหนีไป นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่า มือปืนแห่งท้องทะเล นั่นไม่ใช่ปลาหมึกเหรอ แย่แล้ว เอาละออสเตรเลีย อ่านถูกหรือเปล่านะ ไม่ว่าจะมี10หนวดหรือ100หนวดก็ตาม เจ้าผ่านข้าไปได้ไม่ถึงแน่ เพราะข้าได้สืบทอดชื่อยุสตาคาไปแล้ว ฉันคิดว่ามันเป็นแค่ดาบ แต่ คุณคิดผิดแล้ว ในครอบครัวของฉัน บ้านไลเมล มีเพียงคนที่ชื่อยุสตาเซีย เท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ถือดาบอันเป็นโล่ศักดิ์สิทธิ์นี้ ฉันสับสนไปหมดแล้วว่ามันคือดาบหรือโล่ นั่นคือข้อห้ามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลไลเมล ใครที่เอ่ยถึงก็จะถูกคุณป้าของฉันขังไว้1สัปดาห์รู้ไหม ดูซับซ้อนจังนะ ยังไงก็เถอะ นั่นคงเป็นพลังที่น่าทึ่งมากที่คุณมีอยู่นั่น ฉันหวังว่าคุณจะช่วยลูเซียได้ ไม่ได้หรอก อะไรนะ ฉันสามารถใช้ได้ครั้งเดียวต่อวันเท่านั้น ฉันต้องรอ1วันเต็มถึงจะใช้ได้อีกครั้ง นั่นคือทั้งหมดที่คุณได้รับหลังจากพูดจาโอ้อวดเกินไปใช่ไหม ผ้าเช็ดตัวของฉันก็ด้วย มันหลุดออกมาได้ไง อ้าย มาคุงเห็นฉันหมดแล้ว เขาเห็นมันหมดเลย แต่ถ้าเป็นนายท่านแล้วก็ฉันไม่ต้องการแบบนี้ เราต้องจูบกันก่อน แล้วเขาจะพาฉันออกไป นี่มันแย่ชะมัด พวกเขาอยู่ในความสับสนบางอย่าง คุณแน่ใจไหมว่านั่นคือ การโจมตีครั้งต่อไปกำลังมา ระวังตัวด้วย เข้าใจแล้ว แต่เจ้าปลาหมึกนั่นจะทำอะไรได้ล่ะ ไม่ คุณกล้าทิ้งฉันแบบนั้นได้ยังไง ฉันบอกเธอแล้วว่ามันกำลังจะมา ยังไงก็ตามทุกอย่างก็ออกมาดีในที่สุดใช่ไหม มันรู้สึกแย่มาก ไม่ อะไรนะ น้ำหมึกของปลาหมึกทำให้สวยงาม มันจะเสริมสร้างให้กับผิวหยาบกร้านและผมเสียของคุณ งั้นเหรอ แต่ยังไงก็ควรล้างมันออกนะ กลิ่นมันเหม็นมาก ฉันทนไม่ไหวแล้ว นายควรลองทบทวนตัวเองในห้องขังสักคืนหนึ่งดูนะ ไม่จำเป็นหรอก จี้ ทำไมเธอถึงเก็บสิ่งนั้นไว้ในบ่อน้ำพุร้อนล่ะ ฉันไม่ได้ ฉันไม่คิดที่จะเก็บมอนสเตอร์แบบนั้นไว้หรอกนะ แต่แล้วใครล่ะที่พาเจ้ามอนสเตอร์ตัวนั้นมาที่นี่ ใช่แล้ว เมื่อวานที่นี่ไม่มีอะไรแบบนั้นเลย นี่มันเป็นเพียงผลจากความประมาทของคุณเองเท่านั้นเหรอ เนื่องจากมีมอนสเตอร์เข้ามาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า นั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถปกป้องสถานที่แห่งนี้ได้ โอ้ยพระเจ้า ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนเอาชนะมันได้ก็ตาม ฉันไม่สนใจว่าเธอคิดอย่างไรอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้น ไม่รู้ทำไมกลิ่นมันเหม็นเน่าไปหมด เจ้ามอนสเตอร์นั่น นี่มันหมายความว่าไง ใครกันที่กำลังคุกคามชีวิตอันแสนสงบสุขของพวกเขาอยู่ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนที่ 30 นะครับผม โอเค เดี๋ยวจบ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าฝนตก โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย